สวัสดีค่ะ รายการหวานหมู by หมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานมาอยู่ที่บ้านของแขกรับเชิญค่ะ โอ้โห บ้านเนี่ยกว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนะคะ ต้นมงต้นไม้เขียวขจีน่านั่งเล่นมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็หมูหวานเนี่ยจะเข้าไปในบ้านไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของหมูหวานนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยหมูหวานว่าจะชวนไปชิมกันก่อนนะคะ ในช่วงหมูหวานชวนชิมนะคะ ที่โรงแรมมาดูซี่ค่ะ ไปกันค่ะ ช่วงหมูหวานชวนชิมวันนี้นะคะ หมูหวานมาอยู่ที่โรงแรมมาดูซี่นะคะ สุขุมวิท สิบหก อยู่ที่มาดูซี่ Restaurant by ยูยะ ตอนนี้อยู่กับคุณเล็กกรกนกยงสกุล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห มาดูสิเป็นโรงแรมในฝันมาก ๆ เลยนะคะ
อืมค่ะฟังแล้วตื่นเต้นมาก
อืม เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ค่ะ
ใกล้รถไฟฟ้าเอ้าเกี่ยวกันไหมเนี่ย
อ๋อ สะดวกเอาเกี่ยวนะคะคนกรุงเทพจะไปไหนก็ต้องสะดวกสบาย
อือหือ
เราก็จะได้ไปถึงที่หมายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ happy ด้วยอ่า
อืมนะคะ หลายคนก็อาจจะยังไม่ทราบว่ามาดูสิแปลว่าอะไรนะคะ
ค่ะ ค่ะจริงๆนะมาดูซิเนี่ยอ่าคุณหมูหวานเนี่ยพูดได้ชัดเจนเลยแต่ว่ามาดูซินี่คือเป็นภาษาไทย
เอาเหรอ
มาดูสิคืออยากให้มาดูเองแล้วก็แต่คือคำว่ามาดูซิเนี่ยเวลาชาวต่างชาติฟังก็จะฟังดูเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาญี่ปุ่นบางท่านก็มีนะคะแต่จริงๆแล้วคือภาษาไทยนี่แหละคือให้เชิญมาดูเองค่ะ
อ๋อ อือหือ อืม อือหือ อืม ก็แปลว่ามาดูสิจ๊ะ อะไรอย่างนี้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าอยากจะให้น่ารักก็มาดูสิครับก็ได้อ่าแล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอย่างไรค่ะ
อืม ค่ะ ซึ่งโรงแรมที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะ exclusive นิดนึงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็มีรั้วรอบขอบชิดอย่างดีนะคะใครจะแอบมาเดทกับกิ๊กนี่สบายมาก
<laughs> ค่ะ ก็รู้กันหมดค่ะ
<laughs> เอาเลย
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยมีอาหารอร่อยๆ เป็นอาหารญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเป็นอาหารญี่ปุ่นแต่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นบวกกับฝรั่งเศสเชฟเนี่ยที่ชื่อมาดูซี่
อือฮึ
Restaurant by ยูยะเพราะว่าเชฟชื่อคุณยูยะ
อือฮึ
แล้วก็เชฟเป็นชาวญี่ปุ่นแต่ว่าได้ไปอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสมานานจนได้สะสมวิธีการทำอาหารเป็นสไตล์สไตล์ญี่ปุ่นฝรั่งเศสค่ะ
อืม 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 แล้วทีนี้อาหารที่เสิร์ฟบนโต๊ะขณะนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นเมนูที่พิเศษพิเศษทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่จานที่อยู่ข้างหน้าของเล็กเนี่ยนะคะ
อือฮึ
อันนี้เป็นโฟกรา terrine
ค่ะ
ชิ้นใหญ่นี่คือเป็นชิ้น terrine ซึ่งทำมาบ่มมาแล้วเนี่ยใช้เวลาระยะหนึ่งเลยแล้วก็ทานกับผลไม้บ่มเลยค่ะคือ
อือฮึ บ่มเลยล่ะ <laughs> ทำแบบไวน์เลยนะคะ <laughs> อ่า
ค่ะเหมือนบ่มไวน์เลยค่ะแล้วก็ผลข้างข้างบนนี้จะเป็นผลไม้เชอรี่นะคะแล้วก็ทานกับลูกมะเดื่อหรือที่เป็นเขาเรียกว่า
อือฮึ
fig นั่นเอง
อืมอืม
เพื่อให้รสชาติมันเนี่ยกลมกล่อมกันแล้วก็เป็นซอสซึ่งเรียกว่าอันนี้คือเป็นจานเด็ดเลย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะน่าทานมากๆใช่แอปเปิลนี่คือไม่ใช่แอปเปิลธรรมดานะคะคือเขาไปเขาเรียกว่าทำอ่ากระบวนวิธีการที่เขาเรียก
อืม แล้วก็มีแอปเปิลนะ น่าทานมากเลย
caramelize คือว่า
อ่าฮะ
เอ่อเคลือบแล้วก็ไปไปทำให้มันหวานก่อนเพราะฉะนั้นมันออกรสชาติหวานๆกรอบๆ
อืม อ
ทานกับืโฟกรามันก็จะกลมกล่อมกันพอดี
ม อืมเรียกได้ว่าจัดมาซะลงตัว
แล้วก็ ใช
แล้วก็ใบไม้ที่อยู่บนจานเนี่ยเป็นการตกแต่งเท่านั้นเองใช่ไหม
่ อันนี้อันนี้ไม่ทานอันนี้ต้องทานไม่ได้ค่ะแต่ก็อาจจะทานได้นะคะแต่แต่ว่าเราจะลองดูก็ได้
<laughs> อย่าดีกว่าไหมคะ
อันนี้ถือว่าเป็นการตกแต่งค่ะ
อย่าดีกว่านะคะ
ใช่
อ่าแล้วก็อีกจานที่อยู่ตรงหน้าพี่หมูหวานนี้นะคะ
จานต่อหน้าพี่หมูหวานเนี่ยค่ะบางคนบางท่านอาจจะนึกว่าเอ๊ะมันปลาหมึกหรือว่ามันทำไมมันเหมือนเหมือนแกงกะหรี่
มันเหลืองๆใช่โชยมาเลย
แต่จะบอกขนาดเรานั่งอยู่ตรงนี้เราได้กลิ่นเนาะหอมเหมือนเหมือนเครื่องแกงเครื่องแกงนิดๆซึ่งอันนี้นี่คือเป็นเขาเรียกปลาปลาชนิดพิเศษซึ่งอยู่ในประเทศญี่ปุ่นอยู่เกาะอาวาจิ
อือฮึ อาวาจิ
ปลานี่คือปลาไพค์นั่นเอง แล้วก็เกาะอวาจินี่คือเกาะที่อยู่เหนือบนเมืองโอซาก้า
อืม อืม
ซึ่ง จะเป็นเมืองค่อนข้างเมืองตากอากาศของชาวญี่ปุ่น แล้วเกาะนี้ค่ะจะมีสะพานข้ามจากโอซาก้าไปได้เกาะค่อนข้างใหญ่
อือฮึ อืม
คล้ายๆเหมือนเกาะโปเกตบ้านเรา
อือฮึ
แต่เกาะนี้จะมีสิ่งอุดมสมบูรณ์คืออาหารเยอะ
อืม
ปลาปลาหมึกกุ้งที่เอาไปทำพวกซูชิ
อืม ค่ะ
และอีกอย่างที่บางท่านอาจจะไม่ทราบคือเกาะนี้จะมีเขาจะเลี้ยงวัวเยอะมาก
อ่าฮะ
เขาจะมีวัวพันธุ์พิเศษซึ่ง วัวเนี้ยสามารถเทียบเท่าได้กับเหมือนกับเนื้อมาซึซาก้า
อืม
หรือว่าเนื้อวากิวเลยแต่ว่าราคาเนี่ยจะ
ย่ำยาวกว่า
ย่อมเยาวกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีจัดทัวร์ไปเที่ยวเกาะอวาจิบ้าง
อืม อ
จืริงๆทางโรงแรมเราเนี่ยก็จะมีจัดทัวร์นำเที่ยววันหลังอีกหน่อยเราก็จะพาไปเที่ยวเกาะอวาจิ
ม อืม
เน้น
อืม
ทาน
อืม
แล้วก็ทานแล้วก็ทานแล้วก็ทาน
อืมอย่าลืมชวนพี่หมูหวานก็แล้วกัน
ค่ะ อันนี้จะรีบบอกคนแรกเลยค่ะ
อ่านะ
อันนี้ก็เลยจะเป็นปลา ปลาไพค์จากเกาะอวาจิ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปทอด
อือฮึ
ผสมกับมีเครื่องแกงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทานกับ
อืม
เขาเรียกว่าพริกหวานญี่ปุ่นเรียกว่าชิชิโตะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น
อืม แอสพารากัส
ใช่แอสพารากัสซอสจะออกค่อนข้างเหมือนเค็มๆหวานๆนิดหน่อย เพื่อให้มันกลมกล่อมรสชาติตัดกัน
อือฮึ อืมเรียกได้ว่าจานนี้เนี่ยมีคุณค่าทางโภชนาการนี่ครบถ้วนเลยทีเดียว
อืม ใช่ครบห้าหมู่เลยนะคะขาดผลไม้
นะคะมีมะเขือม่วงด้วยนะคะแล้วก็มีพริกมีเอ่อมีหลีกนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
หอมหอมยักษ์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีกระเจี๊ยบ
ใช่ค่ะ
โรสแมรี่โอ้โห
ใช่
ครบครันจริงๆ
ค่ะอืม
แล้วก็อีกจานหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะก็คือเนื้อนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะชอบทานเนื้อหรือเปล่าคะ
อืม ชอบค่ะ
อืม
เนื้อนี่พิเศษมากๆเลยนะคะ
เนื้อเนี่ยเพิ่งทำเสร็จสดร้อนๆเมื่อกี้นะคะยังได้กลิ่นอยู่เลยคือว่าอันนี้เป็นเนื้อ
อืม
เอ สี่ นะคะมิยาซากิ
ค่ะ เอ โฟร์นั่นเอง
เอโฟร์ นั่นเองไม่ใช่ เอ สาม หรือ เอ สอง นะคะเป็นเอ
<laughs> ขอเป็นเอสาม
โฟร์
ได้ไหมคะ เพราะว่าจะได้ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง <laughs> นะคะ
แต่ไม่ใช่ Double A ด้วยนะคะ คือเนื้อ เอ โฟร์ ก็คือว่าการที่เขาจัด ranking ของเนื้อเนี่ย เหมือนเนื้อวากิวก็เช่นเดียวกันมันจะมีตัวเลข หนึ่ง สองสาม
ค่ะ
สี่ ห้า หก เป็นระดับที่ไหน
อืมอือฮึ
อันนี้คือเอ โฟร์ ก็คือว่า พอระดับ เอ สี่ แล้วเนี่ยความนุ่มความหอมของเนื้อเนี่ย
อืม
มันก็จะหอมที่ค่อนข้างดีมากในระดับหนึ่ง
อืม
อันนี้คือเป็นการวิธีการเลือกเนื้ออย่างหนึ่งและนี่ก็เป็นเนื้อพันธุ์มิยาซากิ
อืม อืม
ซึ่งก็จะทำไป ลงในกระทะนะคะ แล้วก็เป็นซอสพิเศษของทางเชฟ
อืม
แล้วก็จะเห็นได้ว่าอาหารที่ค่อนข้างสุขภาพ ทุกจานเราจะมีผักอยู่แล้ว
ค่ะ ใช
อัน่นี้ก็จะมีผักกับมันฝรั่งเช่นเดียวกันนะคะซึ่งทานได้หมดเลยยกเว้นใบนี้
อือฮึ ค่ะ
ใบนี้คือเป็นใบเซจซึ่งมันทำให้ความ
อ๋อ
มันทำให้เพิ่มรสชาติหอมๆนิดหน่อยค่ะ
อ่าเป็น herb นะคะของฝรั่งอืมแล้วก็ถ้ามาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟขนมปังที่แสนนุ่มอร่อย
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ อ่าใช่
นะคะ
ค่ะ
กับอ่าเนยอืม
ค่ะเนยของเราก็จะไม่ใช่เป็นเนยเค็มมากมันจะเป็นเขาเรียกว่า slightly salted คือเค็มนิดหน่อยจืดๆนิดหน่อยแต่คือให้เน้นว่าคือขนมปังเราเป็นขนมปังทำเอง
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็แขกส่วนใหญ่ชอบว่าขนมปังที่นี่อร่อยมาก
อืม
คืออ่ามาตะกร้าเดียวไม่พอต้องขอสองตะกร้าด้วยซ้ำในบางครั้ง
อืมคิดเงินเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นมาที่นี่นะคะสั่งอาหารอย่างเดียวก็พอค่ะแล้วก็สั่งขนมปังฟรีอ้าวไม่ใช่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ้าวอย่างนี้ทางเราก็ขาดทุนนะคะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะนะคะแล้วก็ที่นี่ก็จะมีขนมหวานที่มาแล้วไม่ควรพลาดด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะที่นี่ขนมหวานเราจะขึ้นชื่อมากความที่ว่าเราจะมีขนมหวานหลากหลายแล้วก็
อืม อืม
บวกกับประสบการณ์ของเชฟเองเนี่ยก็จะมีประสบการณ์ในการทำขนมฝรั่งแล้วก็ขนมฝรั่งเศสอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
มากมายหลายชนิดอย่างขนมวันนี้คือเป็นเขาเรียกว่า sesame ก็คืองาดำนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ที่เห็นที่จะเป็นสีเทาอันนี้คือว่า blanc manger blanc manger คือมันจะเป็นเต้าหู้ผสมกับถั่ว
อือฮึ
บดแล้วก็คือผสมนมมันจะคล้ายกับเหมือนพุดดิ้งเย็นๆนั่นเองแต่ผสมงาดำเข้าไปเพราะฉะนั้นจะเพิ่มคุณค่าทางอาหาร
อืม อืม
ด้วย แล้วก็ทานกับ sesame ที่เป็นแครกเกอร์แล้วก็ผลไม้แล้วก็บวกกับไอศครีมซึ่งเป็นพิสตาชิโอ
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นรสชาติจะไม่ได้หวานเกินไป
อืม
เหมาะกับคนที่ค่อนข้างรักสุขภาพอย่างเราเป็นต้น่ค่ะ
ใช นะคะแล้วก็ปิดทองมาด้วย
อ่าใช่ค่ะ
ดูเลอค่ามาก
ค่ะไม่ใช่ปิดทองหลังพระนะคะ
ๆนะ
อันนี้เป็นทองในการทำอาหารที่สามารถทานได้
<chuckles> อือฮึ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าในตามหลักแล้วเนี่ยการรับประทานเงินหรือทองนิดหน่อยเข้าไปในร่างกายเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยเหมือนกัน
ค่ะใช่
อย่างเช่นเราเห็นในอาหารอินเดียอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ค่ะจะมีทองแปะอยู่เยอะเนาะค่ะ
ขนมอินเดียก็จะมีทองมีเงินแปะอะไรอย่างงี้
หรือบางทีเอ่อขนมอาหารจีนบางอันก็จะมีทองแปะอยู่ขนมไหว้พระจันทร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อืมนะคะขนมไทยเราก็มีนะอย่างจ่ามงกุฎอะไรอย่างงี้นะทองเอกอะไรอย่างงี้นะ
ค่ะ จ่ามงกุฎอ่าใช่ค่ะ ค่ะอืม
นี่เราจะไปไหนกันคะเรากลับมาที่ห้องอาหารกันต่อดีกว่า
ค่ะเรากลับมาดู terrine กับเนื้อแล้วก็ปลาจากเกาะอาวาจิของเราดีกว่า
<laughs> อือฮึ ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีอาหารญี่ปุ่นที่เชฟเนี่ยเขา
ค่ะ
สร้างสรรค์เอาไว้สวยงามมากมายหลายเมนูเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็จะเมนูหลักๆของเราก็จะมีซุปบูยาเบสซึ่งเป็นซุปฝรั่งเศสทางใต้
อืม อือฮึ
ก็จะเป็นซุปซีฟู้ดที่จะมีทั้งกุ้ง lobster scallop แล้วก็ปลาค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีสลัดที่เป็นสลัดอกเป็ดรมควันก็จะได้กลิ่นหอมของหนังของเป็ดที่มันกรอบๆด้วยทานกับมะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อื ม อื้อฮือพูดเสียหิวขึ้นมาทันใดเลยนะคะ
ค่ะ
เออลืมไปห้องอาหารที่นี่เนี่ยเขาเพิ่งได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
อารางวัลอะไรนะคะ
เราก็ได้รับรางวัลหลายๆรางวัลนะคะล่าสุดเราก็ได้รับรางวัลกับจากทาง Trip Advisor
อือฮึ
นะคะว่าบริการดีเยี่ยมอาหารรสชาติดีแล้วก็บริการประทับใจแขก
อืม อืมอืม
ค่ะอืม
นะคะก็จะประทับใจยังไงคงต้องมาลองกันนะ
ค่ะ
ก็มากันได้ที่นี่เปิดบริการทุกวันตั้งแต่เวลา
ค่ะใช่ค่ะ ทุกวันตั้งแต่ถ้าช่วงกลางวันนะคะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
อือฮึ
ถ้าเป็นช่วงระหว่างตอนเย็นเปิดตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มวันอาทิตย์เราจะปิดช่วงเย็นจะเปิดแค่กลางวันแล้วก็สามารถโทรมาจองได้ที่เบอร์
อือฮึ อือฮึ
ศูนย์สอง นะคะ หกหนึ่งห้า หกสี่ศูนย์ศูนย์ หรือว่าเราจะมีเว็บไซต์ด้วยคือ ดับเบิลยู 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 ดอท มาดูซี่โฮเทล ดอท คอม ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้พี่หมูหวานขอบคุณคุณเล็กมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณยินดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
และช่วงต่อไปนะคะอย่าลืมติดตามชมช่วงหมูหวานชวนคุยแล้วก็หมูหวานชวนคุกนะคะและแขกรับเชิญของหมูหวานตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะหม่อมหลวงฉัตรามณีเกษมศรีค่ะสวัสดีคะ
สวัสดีค่ะพี่หมูห่วาน
โอ้โหบ้านสวยงามมากเลยอ่ะ
อ๋อยขอบคุณค่ะบ้านเก่าแล้วค่ะ
บ้านเก่าแล้วเหรอคะอยู่ที่นี่มานานหรือยังคะ
ค่ะ นานแล้วค่ะประมาณสิบห้าสิบหกปีแล้วค่ะ
อืมรู้สึกว่าบ้านกว้างไปไหม
ไม่นะคะ <chuckles> อยู่กันหลายคนค่ะ
เอาเหรอ อ๋อนึกว่าบ้านกว้างไปพี่หมูหวานจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยว้าย
ค่ะ อ๋อ
<laughs> อ่ะ
<laughs>
เรียกหม่อมหลวงแก้วแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
แก้วมีพี่น้องกี่คนนะ
มีพี่น้องห้าคนค่ะแก้วเป็นคนสุดท้อง
อือฮึเป็นคนสุดท้องเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมแล้วเอ่อพี่น้องทั้งหมดเนี่ยเขาไปไหนกันหมดแล้วคะตอนนี้
อ๋ออยู่บ้านอื่นค่ะคือแบบว่าต่างคนก็ต่างมีบ้านอยู่ในละแวกอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันค่ะ
อือฮึแต่ก็อยู่ที่นี่มาได้สิบกว่าปี
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ไหนอะ
อยู่สุขุมวิทซอยหกค่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นอยู่เป็นแบบว่าคือใหญ่กว่านี้ค่ะคือมีครอบครัวของเอ่อคุณอาคุณป้าคุณอะไรเงี้ยคือเป็นพวกพี่น้องของคุณพ่ออะค่ะเพราะว่าจะอยู่ในรั้วบ้านเดียวกันของท่านปู่อะค่ะที่
แล้วก็ อ่าฮะ อืม
ที่ให้อยู่ด้วยกันค่ะ
อืม เสร็จแล้วก็ออกมาตั้งรกรากเป็นของตัวเองอยู่บริเวณนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็พอขายที่จากตรงสุขุมวิทซอยหกก็ออกมาแยกออกมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ
อืมแล้วตอนนี้คุณพ่อยังทำงานอยู่หรือเปล่าคะ
เอ่อจริงๆแล้วเกษียณแล้วแต่ว่ายังเป็นที่ปรึกษาอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็ยังเอ่อ energy เยอะค่ะชอบไปทำงานค่ะ
อือฮึ อืมต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคุณพ่อชื่ออะไรนะ
หม่อมราชวงศ์อัครพงษ์เกษมศรีค่ะ
อ่าแล้วก็คุณแม่ล่ะคะ
เอ่ออัญชลีเกษมศรีค่ะ
อืมเมื่อสักครู่นี้พี่หมูหวานก็มีโอกาสเจอคุณแม่นิดนึง
ใช่
นะตอนนี้คุณแม่ก็ไปทำธุระเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
พูดถึงแก้วเนี่ย ก็คือไปเรียนเมืองนอกมาตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหม
เอ่อเรียนตั้งแต่สอบเทียบม ห้า แล้วก็ม หก ก็ไปเป็นเด็กแลกเปลี่ยนค่ะ แล้วก็ไปอยู่กับ host family
อือฮึ
ที่อเมริกา
อ่า
รัฐโอไฮโอ
อ่าอ่าชื่อมหาวิทยาลัย
ค่ะ ชื่อ Art Academy of Cincinnati ค่ะ เรียนด้าน
อ๋อ
Graphic Design
อือฮึ
Visual Communications
อืมอืม
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้
จริงๆเราชอบ art ค่ะ ชอบศิลปะ แล้วก็ชอบประวัติศาสตร์ศิลปะ
อ่าฮะ
หรือว่าวิธีการที่การ apply ใช้ศิลปะกับชีวิตประจำวัน หรือว่าเอามาทำในเรื่องของ commercial นะคะ
อืมเรียกได้ว่าชอบศิลปะมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยแต่เด็กอยู่แล้วก็เลยไปเรียนที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองของศิลปะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ เอ่อก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าคือที่นี่ก็มีมี museum มีเอิ่มสถานที่ที่เกี่ยวกับศิลปะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกัน แล้วก็มหาลัยที่เรียนเนี่ยจริงๆเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยอยู่ติดกับ museum เลย คือ museum เนี่ยเอ่อเป็นเหมือนกับสนับสนุนตัวมหาวิทยาลัยอะค่ะ
อ่า อื
ก็จะแบบว่าเวลาเดินพักกลางวันอะไรเงี้ยมันจะมีแบบประตูเชื่อมกับตัวพิพิธภัณฑ์เนี่ยค่ะก็เดินเข้า museum ไปเดินเล่นอะไรได้เลย
ม อื ม อืมอืมเรียกได้ว่าไปอยู่ที่นั่นเนี่ยกลับมาเนี่ยสุขภาพจิตดีมากเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าฮะ
ใช่เพราะว่าบอกว่าต้นมงต้นไม้คือเนื่องจากว่าตรงที่โอไฮโออะค่ะจะมีแบบฤดูสี่ฤดูมีมีฤดูใบไม้ผลิอะไรเงี้ยก็จะแบบเวลาผลิทีก็ดอกไม้บานสวยอากาศดีค่ะ
อืม ค่ะแล้วเวลาที่หน้าหนาวล่ะ
หน้าหนาวก็หนาวค่ะแต่จริงๆก็สวยไปอีกแบบนะคะก็จะเป็นแบบหิมะแบบโพลนขาวโพลนคือใน park ก็จะเป็นแบบขาวแบบมีหิมะติดอยู่ตามต้นไม้กิ่งไม้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
สวยอีกแบบหนึ่งค่ะค่ะ
ค่ะแล้วชอบฤดูไหนมากที่สุดสี่ฤดู
ฤดูใบไม้ผลิค่ะแน่นอนค่ะเพราะชอบดอกไม้แล้วก็อย่างที่อเมริกาเนี่ยเอ่อที่รัฐที่อยู่นะคะก็จะอากาศดีเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้ก็จะแบบเพียบเต็ม
อืม อือฮึ
park ทุกที่ทุกทางเขาก็จะชอบปลูกดอกไม้กันอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็เลยติดนิสัยชอบดอกไม้มาจนถึงตอนนี้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่บ้านเวลาอยู่บ้านก็จะต้องจัดดอกไม้ไว้ตามมุมต่างๆด้วย
ใช่ค่ะ
อือฮึ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็จะถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะชอบไปเอิ่มเอ่อตลาดปากคลองตลาดก็จะแบบเพราะที่นั่นก็จะดอกไม้ก็จะราคาไม่ไม่สูงเท่าไหร่ก็ซื้อมาจัดดอกไม้ที่บ้านบ้าง
อือฮึ อือฮึ อ่าชอบดอกไม้อะไรมากที่สุด
ค่ะ ชอบดอกแมกโนเลียค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยชอบจริงๆแล้วชอบดอกไม้ทุกประเภทค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นดอกไม้ที่ไม่มีในเมืองไทย
อ่าฮะ อ่าฮะ
จริงๆแล้วก็หายากละกันที่ก็คือดอกแมกโนเลีย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ค่ะ
แมกโนเลียนี่ก็คล้ายๆดอกทิวลิปเนาะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันอยู่บนต้นเป็นต้นไม้ใหญ่
อืม อืม
ที่ที่มีตัวดอกโผล่ออกมาจากก้านกิ่ง
อืมอืม
ของต้นไม้
เรียนจบปริญญาตรีกลับมาปุ๊บทำงานไหมหรือว่าเรียนเลย
ทำงานแป๊บหนึ่งค่ะไปทำเอ่อ
ด้าน
advertising แต่จริงๆก็เอ่อทำในส่วนของ graphic design ค่ะ
อืมที่เราเรียนมา
ใช่ค่ะแป๊บหนึ่งแล้วก็เห็นว่าเออเราควรจะมีเอ่อการศึกษาเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเรียนต่อที่นิด้า
อ่าฮะ อ่าฮะ อืมแล้วก็
ค่ะ
เรียนจบแล้วก็ทำงานอีก
ใช่ค่ะตอนนี้ก็เริ่มทำงานตอนแรกก็เริ่มทำงานที่
ที่ไหนคะ
เอ่อบริษัท พี อาร์ เลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ย้ายจากบริษัทเก่ามาอยู่ณตอนนี้ก็คือบริษัท
อือฮึ
Branded The Agency ค่ะ
อืมทำอยู่กี่ปีแล้วที่นี่
อ่าทำอยู่ ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วค่ะที่ Branded The Agency
อือฮึ
ค่ะ
แล้วหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงของเราคืออะไรคะ
ก็คือเป็นเอ่อที่ปรึกษาประชาสัมพันธ์ค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เรียกได้ว่าวิชาที่เราเรียนมาเนี่ยได้ใช้
ค่ะ ได้ใช้ค่ะแม้แต่
อาร์ตต่างๆที่เราไปดูมา
แม้แต่อาร์ตก็ได้ใช้ค่ะในงานของประชาสัมพันธ์จริงๆแล้วเพราะเราก็ยังต้องมาดูเช่นเรื่องของการจัดอีเวนต์หรือว่าเรื่องของอย่างลูกค้าบางท่านก็จะมีในเรื่องของ
อืม อืม ค่ะ
branding เข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งอาจจะมีเรื่องของโลโก้การจัดวางหน้าหน้า
อือฮึ
advertorial หน้าหน้า ad โฆษณาบ้างซึ่งบางทีเราก็อาจจะต้องช่วยลูกค้าดูด้วยค่ะ
อืมแล้วก็เนื่องจากเป็นคนที่ชอบในเรื่องของศิลปะมากๆเลยนะคะก็เลยชอบเดินทางท่องเที่ยวไปดูประเทศที่มีศิลปะวัฒนธรรมอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ด้วยค่ะชอบมากค่ะส่วนมากไปก็จะเป็นแบบประเทศที่แบบค่อนข้างจะเก่าแก่ rich ในวัฒนธรรมแล้วก็อารยธรรมมากเพราะว่าก็จะเห็นแบบ วิถีชีวิตเพราะว่าส่วนมากแล้วอย่างเช่นอินเดียหรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะว่าอินเดียเขาก็จะแบบว่าเก่าแก่มานานมากแล้วรวมถึงรวมถึงมีแบบคนหลายเชื้อชาติอยู่ในประเทศเดียวกัน
อ่าฮะ อือฮึ
อะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบความหลากหลายในประเทศของตัวเองด้วย
อ่าอ่า
อะไรเงี้ยค่ะก็ค่ะ
ก็ไปเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรต่าง
ค่ะวัฒนธรรม architecture หรือว่าศาสนาหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ๆเดินทางมาแล้วกี่ประเทศอะไรบ้าง
เอ่อประมาณเจ็ดประเทศค่ะแต่ว่าเป็นประเทศที่แบบคือจริงๆเอ่อชอบไปประเทศที่ยังไม่ค่อยพัฒนาเพราะว่าเขายัง
อ่าฮะ
rich ในเรื่องของเอ่อวิถีชีวิตดั้งเดิมอะไรอย่างนี้ด้วย
อืมอืมอืม
นะคะก็มีอินเดียเนปาลเวียดนามพม่า เอ่อจอร์แดนโมร็อกโก
อ่าฮะ
แล้วก็แทนซาเนียแทนซาเนียอยู่ในแอฟริกาแต่ว่าไปหลักๆคือไปเกาะที่ชื่อแซนซิบาร์
อ่า อื ม
ค่ะ
อืมนะคะแต่ว่าที่ไปบ่อยที่สุดเลยเนี่ย
<laughs> อินเดีย
คือประเทศ
อินเดีย
อินเดียเลยทำไมมีเสน่ห์อะไรยังไงตรงไหน
ค่ะ <laughs> ก็อย่างที่บอก
ชอบไปดูคนยืนชี้ข้างถนนใช่ไหม
เอ้ ย <laughs> ไม่ใช่อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการได้ไป
<laughs>
ไปไปเห็นมากกว่าคือไม่ได้คือจริงๆไปก็จะต้องไปประสบอะไรอย่างนั้นเพราะว่ามันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นวิถีของเขาอยู่แล้วเราไปเราไปเห็นวิถีของเขาแต่ว่าก็
อือฮึ อ่าฮะ
เอ่อไม่ได้เอามาเปรียบไม่ได้เอามาเปรียบเทียบกับตัวเองจะไม่ไม่พยายามเปรียบเทียบเพราะว่านั่นคือเราไปเราเราไปเพราะอยากจะไปดูเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติเขากับกับสิ่งที่เขา
อ่าฮะ อืมอืม
ทำประจำใช่ค่ะ
เขาเป็นอยู่อ่าฮะ ไม่ใช่บอกว่าไปแล้วอีอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ไม่ค่ะไม่ค่ะไปเพราะอยากจะไปเห็นอยากจะไปลองอาหารอยากจะไปเห็นแบบสาวใส่ชุดสารีสีสันปลิวไสวแบบทั่วเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะ อือฮึ อ่า อืมแล้วอาหารอินเดียเป็นไงบ้างอะ
ก็อร่อยนะคะคือจริงๆอ่ะก็ มันก็อาจจะไม่ไม่เหมือนอาหารไทยแต่ว่าก็คือด้วยความที่เป็นคนชอบไปลองแล้วก็ไปเตรียมตัวอยู่แล้วว่ามันจะไม่เหมือนของเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ที่
<laughs> ไม่ได้เอาซอสพริกซอสมะเขือซอส่
ค่ะ ไม ค่ะไม่
อะไรต่างๆไปใช่ไหม
ไม่ค่ะหนึ่งคือเพราะว่าเราไปแบบ backpack แล้วก็ไม่อยากขนของไปเยอะมันจะหนักค่ะ
อือฮึ อืมอืมอืม
แล้วก็เอิ่มสองคือถ้าเราไปเราก็อยากจะไปดื่มด่ำกับความเป็นเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะก็ไม่ไม่เอาของเราเข้าไปแบบผสมเท่าไหร่
อ่าเมื่อกี้พูดถึงอาหารใช่ไหม ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่า
ค่ะ เล็กน้อยค่ะ
<laughs> เล็กน้อยนี่เป็นยังไงคะเล่ามาเดี๋ยวนี้
คือ คือ <laughs> เนื่องจากว่าเอิ่มอาหารไทยจะไม่ค่อยทำไม่ค่อยเป็นค่ะจะ
<laughs> อือฮึ
ขอยอมรับเพราะว่าอาหารไทยเนี่ยจริงๆแล้วเป็นระดับเซียน ที่เวลาจะต้องใช้เครื่องปรุงเยอะมากเช่นพวกเรื่องของเอ่อกะทิเครื่องแกงต่างๆถ้าเกิดว่าทำไม่ดีมันก็จะไม่อร่อยก็เลย
อ่าฮะ อ่าอ่า
แล้วก็ตอนเวลาอยู่ที่อเมริกาค่ะเวลาต้องทำกับข้าวทานเองเนี่ยก็จะทานอะไรที่แบบ
ค่ะ
ทำง่ายๆส่วนมากแล้วจะดูตามรายการทำกับข้าวเช่นมาธาสจวตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเธอก็จะแบบสวยๆนิดนึงแล้วก็ทำก็ไม่ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ อ่า
ก็เลยแบบดูตามรายการทำกับข้าว cooking พวกนั้น
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พี่หมูหวานมาเนี่ยจะได้ทานอะไรคะ
วันนี้จะเป็นขนมค่ะส่วนเอ่อส่วนมากเราก็จะถนัดทำขนมมากกว่าเพราะว่าชอบชอบทำขนมมากกว่าค่ะง่ายดีแล้วก็วันนี้พี่หมูหวานจะได้ทานเอิ่มคาราเมลชื่อคาราเมล
อือฮึ อืมอืม อะไรคะ
flan ค่ะ
คาราเมลแฟรนค่ะถ้าอย่างนั้นพี่หมูหวานว่าจะต้องไปทดสอบฝีมือของคุณน้องหน่อยแล้วล่ะ
ค่ะได้เลยค่ะ
นะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเลยไหมพร้อมยัง
ได้ พร้อมแล้วค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปพบกันในช่วงหมูหวานชวนคุกค่ะไปกันค่ะ อ่าแล้วก็เข้ามาสู่ในช่วงหมูหวานชวนคุกเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะคุกเลยคาราเมลแฟรน
คาราเมล flan นะคะอยากจะขออ่านแนะนำส่วนผสมนิดนึงก่อนนะคะก็คือง่ายๆมากๆเลยไม่มีส่วนผสมอะไรยากก็คือมีไข่สามฟองนะคะแล้วก็นมหนึ่งถ้วยครึ่งนะคะในส่วนของน้ำตาลนี่จะแบ่งเป็นสองส่วน
อือหือ อือหือ ค่ะ
ส่วนแรกนะคะก็จะเอาไว้ทำตัวน้ำตาลไหมอีกส่วนหนึ่งคือเป็น mixing ของตัวคัสตาร์ดหรือ flan นะคะก็หนึ่งถ้วยครึ่งเหมือนกัน
อืม ค่ะ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ special นิดนึงคือ ในส่วนของกลิ่นวานิลา
อันนี้เป็นฝักวานิลาจากมาดากัสการ์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ จากโครงการหลวงค่ะมีมีพี่ที่รักที่น่ารักให้มานะคะ
<laughs> อ๋อ อืมนะคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยเราก็
ไข่ก่อนหรือน้ำตาลก่อน
น้ำตาลก่อนก็ได้ไหมคะ
ค่ะ
นะคะน้ำตาลส่วนแรกนะคะที่เราจะเอามาผสมนะคะแล้วก็ไข่สามฟอง
อือหือ
คนให้เข้ากันนะคะ
มาเดี๋ยวช่วยคนไหม
อ่า
อ่า
จากนั้นเนี่ยเราก็เติมไข่อ่านมของเรานะคะค่อยๆเติมนมของเราเข้าไปด้วย
คนจนกว่าน้ำตาลจะละลายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะให้เข้ากันนอกจากนั้นเนี่ยก็อย่าลืมกลิ่นวานิลาของเรานะคะที่เราเมื่อกี้ที่เราได้ผ่า
ผสมลงไปในเนื้อเลย
นะคะก็ผสมลงไปนะคะเราก็จะกรีดแล้วก็ปาด ไส้
เริ่มละลายหมดแล้วนะเนี่ย
ค่ะ ปาดไส้มันนะคะแล้วก็ มาผสมนี้อ่า
อ่า อ่ะได้ละ
เข้ากันแล้วนะคะเราก็จะต้องกรองนะคะเพื่อที่จะให้เนื้อแฟลนเนี่ยมัน smooth เนียนนะคะ อ่า
ค่ะ
ก็อาจจะแอบเทเลย
โอ้โหทำง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายมากค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาทำตัวน้ำตาลไหม้กันนะคะโดยที่เรายังมีน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งที่เหลืออยู่
อ๋อค่ะ อืมขั้นตอนในการทำน้ำตาลให้ไหม้ทำยังไงบ้าง
นะคะ เราก็จะต้องเอาไปละลายบนในหม้อแล้วก็แต่ว่าด้วยการคนเนี่ยเพื่อที่จะให้ความร้อนมันมัน ทั่วถึง
อือฮึ
นะคะไม่ให้มันไหม้นะส่วนใดส่วนหนึ่ง
อืมอืม
ค่ะ
อืม อบแป๊บเดียวสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ออกมาแล้ว
ค่ะ
เข้าตู้เย็นมาเรียบร้อยเย็นเจี๊ยบ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะว่าคาราเมลแฟรนเนี่ยต้องรับประทานเย็นๆใช่ไหมถึงจะอร่อยนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
เสร็จแล้วทำไงต่อคะ
หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเราจะเสิร์ฟนะคะเราก็จะต้องแกะออกมาจากถ้วยนะคะโดยการใช้มีดเลาะขอบถ้วยนะคะโดยการ
อืม
หมุนถ้วยไปด้วย
เหมือนที่ร้านเดะเลยนะคะเนี่ยหน้าตา สวยงามมากๆ
ค่ะ
พี่หมูหวานก็สามารถไปทำรับประทานเองง่ายๆที่บ้าน
ง่ายมากค่ะ
นะคะ
ค่ะ
คาราเมลแฟรน
ใช่ค่ะ
หรือว่าคาราเมลคัสตาร์ดของชาวโลกนั่นเองนะคะวันนี้พี่หมูหวานต้องขอบคุณคุณน้องมากๆอ่ะเดี๋ยวก่อนทริปต่อไปจะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
<laughs> ค่ะ ไว้อยากไปศรีลังกาค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่าคือ ที่ผ่านมานี้ไม่เคยไปแล้วก็
อืม
เอ่อมันก็จะมีวัฒนธรรมคล้ายๆอินเดียแต่อยากจะไปเห็นความแตกต่างระหว่างศรีลังกากับอินเดียรวมถึงแบบพวกอาหารของเขาหรือว่าเอ่อพวกวัฒนธรรมรวมถึงเอ่อวัดไทยวัดพุทธอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ
อืม อื ม อืมอืมอืมจะไปเมื่อไหร่คะ
อ่า อาจจะเป็นปีหน้าหรือปลายปีอะค่ะ
ค่ะพี่หมูหวานจะได้ลาพักร้อนเตรียมเอาไว้ค่ะไปด้วยว้าย
ชวนไปค่ะ
<laughs> เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะหม่อมหลวงฉัตรามณีเกษมศรี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ และอาทิตย์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆที่ไหนนะคะจะไปพบกับแขกรับเชิญน่าสนใจ อย่างไรนะคะอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ